กูได้มาแล้วโว้ยเหี้ยกว่าจะได้ ในที่สุดใส่เลย ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมเต้ยบีบีกัน วันนี้คือแบบเห็นอัปเดตลอยกระทงใหม่ผมแบบโคตรชอบเลย ขอบอกเลยนะเสียงนี้ผมพากซับเพราะตอนอัดผมลืมเปิดไมค์ <laughs> ช่างเถอะ นั่นแหละ ที่เราต้องทำคือทำภารกิจเพื่อปลดกระทงแล้วก็มาปลด สิ่งที่ผมอยากได้นั่นคือท่าเต้น ไอ้เหี้ยโคตรอยากได้เลยกูมีแค่2ท่าเต้นนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจกันนะครับ เวน โอเคเดี๋ยวมัลติเพย์จัดไป5รอบรู้สึกว่านะที่จำได้อะ โอ้ด่านนี้ นานจังวะ โอเคอยู่ในเกมแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวฝั่งเราฆ่าไปเจอแล้วเหรอ
Need backup.
ช่างมันเถอะ
Let's go. Let's go.
เอาเพื่อนตายตัวหน้ากูเลยนะ ตายซะไอเวนเฮ้ยไอตัวนี้มึงก็ไปด้วยไอ้สัตว์
Changing mag.
เฮ้ยเสียงระเบิดเมื่อกี้ได้ยินนั่นไงเอาลูก สวัสดีเอา M79 ไปแตกเฮ้ยไอเวนไม่โดนตายสัตว์ โอ้โห โอ้ยเสียงระเบิดแบบกระหำมาก ช่าง โอเคเดี๋ยว
Cover me.
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยแหลกเฟรมตกไอ้เชี่ย เฮ้ยหายไปไหนหมดวะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
Enemy contact.
ไอ้เหี้ยสวัสดี ตายซะเอ้ากูก็ตายไอ้เหี้ย ช่าง
Let's go.
อยู่ไหนกันเอ่ยฮัลโหล
Reloading.
เฮ้ยสวัสดี มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเพื่อนมึงเห็นไหมไอ้สัตว์สามตัวสามตัวไอ้เชี่ยเชี่ยเฮ้ยตัวนึงไม่ได้ตัวนึงไม่ได้ไอ้เชี่ย เฮ้ยหายไปไหนวะ เข้าไปในบ้านเหรอ เฮ้ยเฮียมึงไม่ต้องเข้าก็ได้นะเดี๋ยวกูตามไป สวัสดีเอาให้เชี่ยไม่มี เฮ้ยข้างล่างเอาระเบิดไปแดกไปแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วทำไงเฮ้ยเชี่ยได้เฉย เฮ้ยเห็นเฮ้ย
Enemy down.
สวัสดีอ่ะไอเอาเฮ้ยหาย อยู่ไหนวะ
Changing mag.
เฮ้ยหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย เดี๋ยว พวกมึงหายไปไหนหมดเฮ้ยไอ้เหี้ยสวัสดีตายไส้เวนทักทายด้วยลูกปืนรู้จักปะเอ้ยเชี่ยมึงก็ โอเค เจ้าอย่างงี้ใช่ไหม จัดให้ อยู่ไหนกันเอ่ย อ๋อเจอแล้วนี่ไงสองตัวหนึ่งเก็บสองมือจะมีเอาเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นปืนพองนี่ เฮ้ยสวัสดีตายซะ โชว์ปืนสักหน่อย นี่สวยเอ้ยเดี๋ยวได้เสียง เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๊โอ้ยเชี่ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย ใครสนล่ะ แดดโลแล้วสวัสดี โอ้โห ตายถ้าแกยิงเฉยไม่เข้าหรอก เอาละพวกแกหายไปไหนโดซะ แกก็ด้วยอย่าหวัง ไอ้เหี้ยกูเก๊กเสียทำไมวะเฮ้ยเจี๊ย เอา แกล้งกูเฉยสัตว์ ไอ้ โอ้โหไอเวนี่ ได้ กูเล่นแบบต่อไปเลย โอ้โหเสียงแบบ โอ้โห
Enemy in sight.
โอ้ย โอ้ เชี่ยในที่สุดหมดไหม จัดมา โอ้ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ ได้ข่าวภาพสวยมากแต่ผมปรับภาพต่ำ เพราะในคอมรู้สึกว่าตอนนี้ของผม frame rate ตกอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมค่อยปรับภาพสูง โอ้โหภาพ เฮ้ยสวยสวยอยู่สวยอยู่นี่ปรับต่ำนะ โอเค เอาละ มาดูซิว่าเราจะเจอกับพวกแบบไหน ไอ้แล็กเฟรมจะ เฮ้ย เฮ้ยงั้น ตายซะเฮ้ยไอ้เวท เฮ้ยตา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 ยมันต้องแบบนี้ดิ โอ้โหเสียงระเบิดสวัสดี ตายซะ เอาสอง โอ้โหเสียงระเบิด อย่างกับสงครามโลกอ่ะ ไอ้เพื่อนอยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไม่มีหรอ เฮ้ยช่างกันเถอะ เอาละอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่มี โอเคโอเคเฮ้ย น้ำกูต้องปรับสวยกว่านี้ นี่ปรับต่ำ ช่างเถอะ
Enemy contact.
โอเค
Contact with enemy. Enemy down. Changing mag.
โอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกเฟรมตกเฟรมตก ไอ้เหี้ยมึ
Target's in sight.
งใช้เทคนิคแบบกูเหรอ
Target down.
เฮ้ยเสียงปืน เอ้ยเชี่ยบิน เอาละ กูก็ต้องจัดการพวกมันแล้วสินะ เฮ้ยตรงนี้หนึ่งคนตาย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 ซะมันต้องแบบนี้
Enemy contact.
เห็นมึก เชี่ยคำพูดพี่เบ๋ตาย
Tango down. I'm hurt.
เฮ้ยอยู่ตรงไหนข้างหลัง
Contact with enemy.
เฮ้ยอะ เอ้ย โอเคปรับเสร็จแล้วไอ้เชี่ยระเบิด ฮะมึงว่าทางไหนว่าทางไหนเฮ้ย ไอ้เชน เฮ้ยเพื่อน มึงไม่ไปยิงกับเขาวะ กูตามไปเสื้อขาวนี่ไปข้างหน้า
Tango down.
ขอบคุณครับคุณผู้หญิง เฮ้ยเสียงข้างหลัง นี่ไงไม่โดนหรอก ตายซะ เฮ้ยไอ้เชี่ย เอาดาบไปแดก ตายซะ เปลี่ยนมึกไม่ทันแล้วโว้ย เปลี่ยนแม็ก น่าโชว์ดาบสักหน่อย โอ้โหเสียงปืน เหี้ยเสียงดังเฮ้ยเอ้ย มึงยิงจากไหนมึงยิงจากไหน เฮ้ยเชี่ยข้างหลังตายซะตายซะ
Target down.
เชี่ยจะไปตุยหลังกูเหรอไม่มีทางหรอก
Changing mag.
เอ้ยหายไปไหนวะ ยาเอาไม่มีนี่ โอ้โหเสียงระเบิด เฮ้ยสวัสดีเพื่อน โอเคเสร็จแล้ว เอาละมัน เอ้าเพื่อน เฮียมันหายไปไหนกันหมดวะ
Contact with enemy.
เฮ้ย เอาเพื่อนมึงจริงเหรอไอ้เหี้ยตกใจว่าเอ้ยไม่ต้องตกใจแล้วมันอยู่ตรงนี้เพื่อนเอ้า
Contact with enemy. Enemy contact.
ไอ้เหี้ยกูชนะเฉย เอ้าแต่เพื่อนมันแย่งตัวสุดท้าย ไอ้เวน เดี๋ยวกูได้ MVP สวย โอ้โห ลำโพงมันจะแตกวะเนี่ย เดี๋ยวลดเสียงเกม หน่อย โอ้ย อ้าวหมดเดิมอีกแล้ว <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เอาละเราเริ่มเกม โอเคเข้าเกมแล้ว โอ้ ตอนนี้ผมปรับกราฟิก กลางนะพอสวยขึ้น นี่ภาพมันต้องเป็นแบบนี้ ต่อสวย เอาละ ไปเลย วู้ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนกันเนี่ย
Lost the lead.
นั่น
Contact with enemy.
ไวชิบหาย
Fight harder.
เฮ้ยนี่ไง
Enemy contact.
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคน โอ้ยเวนี่
Sniper!
เฮ้ยเสียงปืน
Contact with enemy! Enemy contact!
โอ้โหเพื่อน กูตายหมดแล้วกูก็ตายจาม โอ้สไน ไอ้เหี้ยโหดเกิน
Drone inbound. Be advised, hostile sentry gun spotted.
เฮ้ย เหี้ย มาเฮ้ยตรงนี้อีกแล้วตายไส้เวร
Tango down! Reloading! Cover me!
เฮ้ยนี่สายน้ำมันต้องเป็นแบบนี้ไอ้เหี้ยสวยเฮ้ยมึงโอ้โหแต่น้ำสวยจริง ไอ้เวรนี่มันใช้สไนเหี้ยอะไรวะ ลืมดู
Sniper!
เฮ้ยเจี๊ยมันยิงเสียด
I'm hurt!
เฮ้ยมันยิง เอามันอยู่ข้างๆกูเอาไปว่านั้นมันตัวหลอกเหรอ อ๋อหรือว่ากูตาลายเองไอ้เหี้ย
Be advised, hostile hunter-killer
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนต้องมีผิดพลาดกันได้ ตายซะ โอ้โหเยอะเยอะดอกกูแบบนี้กูน่าเอาปืนกลมายิงน่าจะดีกว่าโอ้ย โอ้
Get down!
โอ้ ไอ้เชี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ชาย
Sniper!
ไอ้ชายใจเย็น มึงทีละคนก็ได้ทีละคนทีละคนไอ้เหี้ย
Contact with enemy!
เปลี่ ยนไม่ทันแล้วเอาดาบไปแดกซะ
Target's in sight!
มึงก็โดน
Watch out. Enemy orbital laser deployed.
สวัสดี นี่เนี่ย เหี้ยใช้ดาบง่ายกว่าเยอะเลย
Sniper! Get down!
เอาเฮ้ยหายไปไหน
Sniper!
สวัสดีไม่มี ไอ้มึง โดนดาบกูคาตานะ มึงใจเย็นหน่อยไอ้เหี้ยมึงให้กูมาฟันเอ้ย
Target's in sight!
ไอ้มีด เอา
Target down!
กูโดนเชื้อคาราบิดแล้วมึงจะสู้คาตานะเหรอ
Get down! Sniper!
ตาย เอา ไอ้ มันก็สไลด์เหมือนกันนี่ กูไม่เป็นไร
Contact with enemy!
เฮ้ยใช้ดาบง่ายกว่าเยอะแบบ
Hostile sentry gun in your AO.
สองมาตรฐาน
Pick it up, team.
สองมาตรฐานเลย เฮ้ย ตายปะไม่โดน เอ้า ไอ้เชี่ย โหดจังวะ ไอ้เฟรมตกเฟรมตกเฟรมตก
Target's in sight.
ตายซะมันตัดหน้า กูอย่าคิดว่าจะรอด
Enemy down.
เฮ้ยปืนกล มันมียิงเราต่อวิ่งแล้ว เอาไอ้เหี้ยคิดว่ามันเล็งเพื่อน โอ้โห ไม่เป็นไร เอาไหม มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ทีมเราแพ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอยากรู้มันใช้ปืนอะไรวะ เฮ้ยปืนใหม่เหรอ ชื่อปืนอะไรวะ ชื่อแต่น่าจะเป็นของสถาบันรัสเซีย โอ้โห ตัวกูเอง เฮ้ยเหี้ยได้กระทงแล้ว ได้มาทั้งหมด5อันแล้วอัน20อ่ะ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมกูได้มาแค่5อันหรือว่ากูดูผิด เฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยกูดูผิด ได้20อันกูต้องเล่น21แต่กูไปดูว่าเล่น11ไอ้ เล่น5เม็ดได้5อัน ไอ้เหี้ยเล่น10เม็ดได้10อันเล่น โอ้ยไอ้เวน เฮ้ย ช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากรู้คือปืนใหม่ที่มันเข้ามามัน จะเป็นปืนอะไรวะ เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของปืนโบราณด้วยดิ มันแปลว่าต้องอยู่ของ sniper อันนี้ อยู่ไหนวะเหี้ย อันนี้ นี่ต้องลองดูนี่ไง เฮ้ยมีไปรับด้วยขอไปดูหน่อย ไม่ต้องโฆษณาก็ได้ โอ้โห โอ้โหไม่ต้องอลังการแบบนี้ อ๋อมันเป็นปืนปลด มันต้องเลเวลกี่วะต่อได้ เดี๋ยวขอดูหน่อย ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เลเวล21โอ้โหกูเพิ่ง เลเวล23เองไอ้เหี้ย งั้นเดี๋ยวผม ก็ขอตัดไปตอนที่ผมได้กระทงเลยก็แล้วกัน นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอเจอ <laughs> ไอ้เหี้ยคือผมไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าอยู่ดีผมเล่น Battle Royale สักตาหนึ่งแล้วคือผมเผลอไปทำภารกิจครบ100 map ไอ้1,000 map ซึ่งผมก็ได้ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โหได้10 อันรู้สึกว่านะ โอ้ยปลดกระทุปลดท่าเต้น20 อัน อย่า นี่กูได้แล้ว โอเค จัดมาเลยดิ โอเค ไหนติดตั้งมันต้องติดตั้ง ติด นี่ ไอ้เหี้ยน่าใส่เพลงนี้ชิบหายเดี๋ยวติดตั้งก่อน โอ้โห เน่ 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 โอเค ไหนลองไหน โอ้ ไอ้เชี่ย ต้องเพลงนี้ต้องจัด โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลองกดไลค์กดแชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับ